อายุ38ปีแล้วนะคะแก่แล้วนะคะก็ไม่อยากให้ใครมาเรียกป้านะคะหรือว่าไม่อยากให้ใครนะคะมาเรียกอ e ีเหี่ยวหรือว่าอ e ีแก่นะคะก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนิดนึงนะคะก็เนี่ยปกติเป็นคนที่นะคะไปฉีดโบทอ็อกอยู่ตลอดเวลาเลยคะ่ะอุ้ยเจ็บตัวค่ะเสียงเงินแบบเยอะมากมายเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีตัวช่วยที่ดีนะคะที่วันนี้จะทําให้คุณนะคะริ้วรอยหายนะคะรองแก้มรองลึกนะคะนี่ดูอย่งชัดๆเนี่ยค่ะเห็นไหมคะอุ้ย ไม่ได้เลยค่ะย,ยิ้มออกมาที่ตีนเต็มหน้าเลยค่ะก็ต้องมีตัวช่วยเลยนะคะตัวนี้นะคะสุดยอดนวัตกรรมจริงๆค่ะไม่ต้องไปฉีดโบท็อกนะคะไม่ต้องไปเสียเงินให้เจ็บตัวนะคะเนี่ยค่ะมีออกมานิดเดียวนะคะคุณขาวใช้แค่นิดเดียวนะคะนี่นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยใช้แค่น,นิดเดียวนะคะเนื้อครีมนี่ค่ะทาลงไปเลยค่ะนะคะแตะๆนะคะเวลาใช้นะคะให้ใช้นิ้วนางนะคะเพื่อตรงนี้นะคะมันเป็นผิวบอบบางนะคะเราจะได้แบบ นะคะคดูแลผิวนิดนึงเนี่ยค่ะคุณขาอใช้ดีจริงๆค่ะไม่ต้องไปเสียเงินฉีดโบท็อกให้เปลืองเงินเลยนะคะตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะที่สำคัญไม่เป็นคราบด้วยนะคะอาทาเข้าไปค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยนะคะลดริ้วรอยนะคะแล้วก็ที่สําคัญนะคะใช้ต่อเนื่องเลยคะ่ะสามารถที่จะช่วยให้เราเนะะี่ยค่ะหายถาวรได้เลยนะคะตัวนี้คอนเฟิร์มเลยของเขาดีจริงๆนะคะเป็นนวัตรกรรมนําเข้าจากอเมริกาเลยนะคะอุ้ยดีจริงเลยคะ่ะคุณขาซึมเร็วนะคะแล้วก็หนึ่งล้อน,นะคะใช้ได้นานนะคะใช้ได้ถึง15วันเลยนะคะใครที่มีปัญหานะคะริ้วรอยตีนกานะคะล่องลึกนะคะนังเหี่ยวหนังห้อยนะคะรับประกันเลยะคะ่ะตัวนี้ทีเด็ดเขาจริงๆเลยคะ่ะลีสก เลยนะคะเนี่ยดูชัดๆเห้ยเห็นไหมคะคุณขาเฮ้ยมันใช้ดีจริงๆเลยคะ่ะไปหาซื้อมาใช้เลยคะ่ะตอนนี้เขามีคลังสินค้านะคะที่ญี่ปุ่นนะคะออสเตรเลียนะคะมีจําหน่ายนะคะมากกว่า160ประเทศทั่วโลกเลยนะคะใครที่สนใจนะคะไม่อยากให้ใครเรียกป้าไม่อยากให้มีริ้วรอยถุงใต้ตานะคะสั่ไปเลยคะ่ะคนละหลอดสองหลอดนะคะบอกเลยขอใช้ดีจริงๆเลยคะ่ะคุณขาอุ้ยนะคะชอบนะคะเนี่ยผิวยกกระชับเต่งตึงเลยคะ่ะ